วิทยุ มอ.หาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ เราสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนานะครับในช่วงของ ชุมชนวิชาการนะครับก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ทางสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนานะครับก็จะมีเรื่องนะครับในเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรมนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับใน ที่ผ่านมานะครับซึ่งวันที่สิบห้าธันวานะครับที่ผ่านมานี้เองนะครับทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้เผยองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และ วัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินะครับก็คือยูเนสโกนะครับได้ รับรองการขึ้นทะเบียนนะครับโนรานะครับ เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่โนราเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะชิ้นที่สามนะครับที่ทางยูเนสโกเนี่ยประกาศขึ้นทะเบียนนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยไทยได้รับการขึ้นทะเบียนโดย โขนและก็นวดไทยมาแล้วนะครับและซึ่งเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับซึ่ง ในครั้งนี้ครั้งที่สาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ได้ประกาศเมื่อวันที่ สิบห้า นะครับตามที่ประชุมคณะกรรมการระหว่าง รัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะครับสมัยสามัญครั้งที่ สิบหก นะครับแบบออนไลน์นะครับซึ่ง มีเลขาธิการคณะกรรมการแห่งชาตินะครับว่า ยูเนสโกของศรีลังกาทำหน้าที่ประธานนะฮะได้มีมติให้ลงทะเบียนโนรานะฮะ ในบัญชีรายชื่อตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่ง มวลมนุษยชาตินะครับภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะครับขององค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกนะขึ้นทะเบียนในครั้งนี้นะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับและก็ถือว่าเป็นการสร้างความตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของโนราในฐานะมรดกทางวัฒนธรรมนะครับนาฏศิลป์ที่เป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่น นะฮะซึ่งแสดงถึงบทบาทอันเข้มแข็งนะครับของชุมชนที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการเรียนรู้เข้าถึงพัฒนาและสงวนรักษาประเพณีและ ศิลปะดังกล่าวนี้นะไว้ให้ชนรุ่นหลังอีกทั้งยัง เป็นการแสดงออกถึงความหลากหลายทาง วัฒนธรรมในภูมิภาคในประเทศไทยเราด้วยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับสำหรับคนใต้บ้านเรานะฮะที่ วัฒนธรรมนะครับท้องถิ่นบ้านเราเนี่ยนะครับสู่ระดับสากลได้นะครับซึ่งโนราเนี่ยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะครับท้องถิ่นภาคใต้นะที่มีการสะสมองค์ความรู้นะฮะมายาวนานนะครับในอดีตเนี่ยโนรา มีการสืบทอดนะครับถ่ายทอดภายในสาย ในในสายตระกูลหรือในระบบเครือญาตินะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบ สถาบันการศึกษาในปัจจุบันนะครับซึ่งโนราเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นภาคใต้ นะครับซึ่งมีรูปแบบการ การแสดงนะครับ ก็คือโนราในการประกอบพิธีกรรมนะครับและโนรา ในการประกอบ การแสดงเพื่อความบันเทิงนะครับซึ่งโนราเนี่ยที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมนะครับก็จะเป็นการแสดงที่ มีแบบแผนและก็มีขั้นตอนนะครับหลายขั้นตอนด้วยกันนะครับซึ่งจะเรียกว่าพิธีกรรมโนราโรงครูนะครับซึ่งทางสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาเนี่ยเคยจัดพิธีกรรมโนราโรงครูนี่หลายๆต่อหลายครั้งแล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ได้จัดเพราะเนื่องจากว่ามีสถานการณ์เรื่องของโควิดนะครับซึ่งโนราโรงครูนะครับก็จะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันก็คือโรงครูเล็กนะครับหรือชาวบ้านก็จะเรียกว่า ค้ำครูนะครับก็คือจัดพิธีกรรมนะครับแค่ หนึ่งวันหนึ่งคืนสองวันหนึ่งคืนนะครับสองวันหนึ่งคืนนะครับก็คือเข้าวันพุธออกวันพฤหัสนะครับส่วนโรงครูใหญ่ นะครับก็จะเป็นพิธีกรรมที่ มี ขั้นตอนที่เยอะแยะนะครับ ก็จะจัดพิธีกรรมนะครับสามวันสองคืนนะครับเช่นเข้าวันพุธนะครับนับไปอีก สองสองวันนะครับให้ครบสามวันนะครับก็คือพุธพฤหัสออกวันศุกร์นะครับถ้าเกิดวันศุกร์เนี่ยที่ออกนะครับตรงกับวันพระนะครับก็จะเลื่อนออกไปอีกวันหนึ่ง นะครับ นั่นก็มีเป็นเรื่องของความเชื่อในเรื่องของการ ส่งครูการออกครูเนี่ยก็จะไม่ไม่ออกในวันที่ตรงกับวันพระนะครับ และในพิธีกรรมโนราโรงครูเนี่ยก็จะมีพิธีกรรมอื่นๆแฝงอยู่ด้วยนะครับหลายๆขั้นตอนหลายๆพิธีกรรมเช่น การลำเหยียบเสน การลำแทงเข้การลำคล้องหงส์นะครับการ แก้บนต่างๆและอีกหลายๆขั้นตอนที่แฝงอยู่ในพิธีกรรมโนราโรงครู ซึ่งในอดีตบริบทของโนราก็จะเป็นเพียงเพื่อประกอบพิธีกรรมเท่านั้น ต่อมาได้มีการนำ โนรานะครับ เพื่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองซึ่งจะมีหลักฐานนะครับที่มีภาพปรากฏอยู่นะครับในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับได้มีการนำโนราเนี่ย มาแสดงลำรับเสด็จสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนะครับเมื่อครั้งเสด็จประพาสตนนะครับ และก็ในปัจจุบันนะฮะ โนราเนี่ยก็เปรียบเสมือนสื่อ ศิลปะพื้นบ้านนะครับโนราจึงเป็นสื่อที่มีการมี บริบทสำคัญต่อวิถีชีวิตและสังคมชาวใต้ และยังเป็นกระบวนกระบวนการทางวัฒนธรรมที่มีการ ส่งเสริมพัฒนาคนที่เป็นทั้งคนที่เป็นผู้สร้างนะฮะเป็นผู้ดูแลผู้ถ่ายทอดผู้เปลี่ยนแปลงและก็ผู้ทำลายวัฒนธรรม นะฮะ เนื่องจากว่า โนราเนี่ยมันเกี่ยวพันกับในเรื่องของความศรัทธาความเชื่อในพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษโนรา ซึ่งจะมีผลต่อระบบคุณค่าทางจิตใจ จึงมี พิธีกรรม นะฮะที่เป็นรูปแบบหรือขนบธรรมเนียมประเพณีที่มีการสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ โนราก็ยังเป็นเครื่องมือในการ จัด ขัดเกลานะครับ สังคมที่มีการ ฝึกฝนถ่ายทอดและการแสดงที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของชุมชน นะครับซึ่งจะเป็นเครื่องมือขัดเกลาในเรื่องของกระบวนการคิดนะครับและการ แก้ปัญหาและก็ปัญหานะครับผ่านบทโนราในพิธีกรรม หรือการแสดงดั้งเดิม ซึ่งเน้นที่คุณค่าของ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับความดีงาม และก็การนำไปสู่การพ้นทุกข์ตลอดจนกระบวนการขัดเกลาทางจิตใจในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมและในการครองชีวิต นอกจากนี้เนี่ยโนราก็ยังเป็นกระบวนการ ศึกษาเพื่อ การเรียนรู้ของตนเองนะฮะและก็เรียนรู้ชีวิตและก็ การอยู่ร่วมกันนะฮะในสังคม นะครับในสังคมของพหุวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งโนรากับการสื่อสารเนี่ยนะครับโนราเนี่ยเป็นศิลปะการแสดงที่มีความเป็นรูปธรรมกล่าวก็คือเนี่ย เป็นรูปแบบของการแสดงที่มี พลวัตหรือการเปลี่ยนแปลงตามสมัย นะฮะแล้วก็มีทักษะนะครับการร้องการรำนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับภาษาวรรณกรรมนะฮะอันแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญา ปฏิภาณไหวพริบของผู้แสดงพร้อมทั้ง ในด้านสังคมเนี่ยก็จะเป็นในเครื่องมือในเรื่องของการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติชุมชนนะฮะและสังคมนะครับซึ่งบริบทของโนราในช่วง ในช่วงที่ผ่านมานะครับพบว่าเนี่ย โนราเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนนะฮะตัวแทนของ ของ การถ่ายทอดนะฮะการถ่ายทอดการสื่อ นะครับและการได้เห็นผลสะท้อนของสังคมในในแต่ละยุค นะฮะในแต่ละยุคยกตัวอย่างเช่น ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองถึงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยนะครับ ในสมัยนั้นนะได้เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ผลของทางการเมือง นะฮะใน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 ช่วงของ ปีสามห้านะฮะก็คือพฤษภาธมิฬนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาโนราก็ต้องเป็นตัวแทนในเรื่องของการไปสื่อสารให้กับชุมชนให้กับชาวบ้านเพราะว่าในการเข้าไปใน ถึงกลุ่มเป้าหมายกลุ่มชุมชนกลุ่มชาวบ้านเนี่ยนะครับ เราต้องหาตัวแทนเพื่อจะเข้าใจเข้าถึงชาวบ้านให้มากที่สุดเพราะนั้นเนี่ยจึงใช้โนราเป็นสื่อกลางให้เข้าไปทำความเข้าใจทำความให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าใจในเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมืองในแต่ละครั้งหรือเหตุการณ์ในใน สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งจะยกตัวอย่างบทประพันธ์ของอาจารย์ สุนทรนาคประดิษฐ์นะครับซึ่งพบว่าในในสมัยนั้นเนี่ยนะครับ โนรามีบริบทในเรื่องของการประพันธ์บทเพื่อจะถ่ายทอดสิ่งที่อยากให้ประชาชนรู้หรือชาวบ้านรู้นะครับผ่านผ่านสื่อการแสดงโนรานะครับเช่น โนราในชุดของในชุด เรื่องของในหลวงของเรา นะครับก็จะ กลอนก็จะแต่งในเรื่องของราชวงศ์จักรีกษัตริย์กับเกษตรธงชาติไทย สอนก็คือสอนให้เรารู้จักรักในชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับ หรือบทกลอนในเรื่องของยาเสพติดนะครับ ก็จะแต่งกลอนในรูปแบบของยาเสพติด เพื่อให้คนได้เข้าใจว่าโทษของยาเสพติดมีอะไรบ้าง นะครับ หรือกลอนในชุดของรถอุบัติเหตุนะครับ นะเพราะในช่วงนั้นเนี่ยนะครับมีรถลาเพิ่มขึ้นนะครับคนเริ่มนิยมใช้รถลาเป็นของส่วนตัวขึ้นนะครับก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยขึ้นนะครับหรือในชุดของสุขภาพนะครับก็เพื่อจะให้สร้างให้คนได้รู้ว่า เรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับหรือเรื่องของโรครณรงค์เรื่องของโรคโรคเอดส์นะครับในในช่วงนั้นนะครับโรคเอดส์กำลังระบาดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้สื่อโนรานะฮะให้เป็นตัวแทนนะครับเข้าไปบอกกับชาวบ้านนะฮะเพราะว่าชาวบ้านก็จะเข้าใจในเรื่องของโนราง่ายกว่ากับการทำสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆให้เขาอ่านเนี่ยนะครับมันจะเข้าถึงได้ง่ายกว่า หรือในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทะเลสาบสงขลา นะ หรือในชุดของประชาธิปไตย นะก็เป็นการบอกเหตุในเรื่องราวว่ารณรงค์ให้หลังจากพฤษภาธมิฬจบแล้วนะก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ก็จะรณรงค์ให้คนเนี่ยเข้าเข้าใจในเรื่องของการเลือกตั้งทำไมต้องมีการเลือกตั้งเพื่ออะไรนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งของบริบทของโนราที่มีความสำคัญต่อชุมชน ในเรื่องของการเป็นสื่อกลางให้กับชาวบ้านให้กับชุมชนให้ให้เกิดความเข้าใจ ในเรื่องของบริบท นะครับบริบทเรื่องของความสำคัญก็จะยกตัวอย่างกลอนตอนหนึ่งนะครับซึ่งแต่งโดยอาจารย์สุนทรนาคประดิษฐ์นะครับเกิดขยะเมืองเหลืองพลาสติก จุกจิกสารพันมากปนา เอาฝังดินกว่าละลายใช้เวลาห้าสิบปีหรือมากกว่าเวลานาน ทุ่งกอบแกรบที่เราทิ้ง สิ่งเสียหายเกิดปัญหามากมายให้ลูกหลาน อยากแก่การทำลายลังใช้งานมีขยะมหาศาล เพิ่มทุกวัน จะข้อควักบรรดาแม่ค้าขายทานทั้งได้ห้าวิธี ที่เปลี่ยนพัน สิ่งของที่ต้องค่ายใช้ทุกวันโปรดเปลี่ยนพันมาใช้ใบไม้แทน การผูกมัดหลัดลอยชายสร้อยโครง ควรใช้ของธรรมชาติสะอาดแสน ทั้งต้นกล้วยใบไผ่ ไม่ขาดแคลนธรรมชาติได้วางแผนเส้นอุดม การใช้ใบไม้หรือใบหญ้าลายสั้น ลายปัญหาสั้นผิดติดสะสม ไม่ก่อให้เกิดภัยในสังคมเคยนิยมยืดยาวคราวโบราณ ผู้ที่ไปตลาดนัดเพื่อจัดหาเพื่อซื้อข้าวปลาซื้ออาหาร หรือจะซื้อของที่ต้องการออกจากบ้านถือตะกร้าผ้าติดกาย เอาสิ่งของ หน่อยใหญ่ใส่ตะกร้ากับเคอาสุขสมอารมณ์ไม่ ไม่มีข้องไผ่ผิดติดร่างกายชนยิ่งชายจะเป็นสุขทุกคืนวันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์ใช้พลาสติกในสมัยนั้นนะครับซึ่งในปัจจุบันก็ยังเอามาใช้ได้ นะครับ ยังเอามาใช้ได้บทกลอนที่แต่งเอาไว้เนี่ยนะฮะอันนี้บทกลอนเนี่ยที่ที่ยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยเขาแต่งเมื่อปีสองห้าสามสามห้านะครับ แต่ก็ยังคงเอามาใช้ได้จนถึงปัจจุบันเพราะเนี่ยโนราเนี่ยจึงเป็น ตัวสื่อกลาง นะครับทางสังคมนะครับที่ยังคงอยู่นะครับไม่หายไปไหนนะครับว่าธรรมนะครับของภาคใต้เรานะครับก็ ยึดถือรูปแบบนะครับความเป็นดั้งเดิมนะครับก็ส่วนของดั้งเดิมที่จะมีการอนุรักษ์อยู่ในรูปแบบของการพัฒนาก็ยังคงมีการพัฒนาอยู่เพราะโนราเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แล้วเราจะไปแตะต้องอะไรไม่ได้ไม่ใช่นะครับการจับต้องไม่ได้ก็คือการ มอง นะการมองโนราเรามองด้วย สายตาเรามองด้วยใช้อารมณ์ใช้จิตใจในการมองเพราะฉะนั้นเนี่ย โนราจึงเป็นมรดกที่จับต้องไม่ได้ก็คือการเราไปแตะต้องก็คือแตะ อารมณ์เหล่านั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นอารมณ์เหล่านั้นเรามองด้วยอะไรมองด้วยจิตใจ นะการโนราเองนะครับก็เป็นสื่อนะที่จะทำให้คนได้มีความสุขในเรื่องของ การถ่ายทอดวัฒนธรรมองค์ความรู้ให้ยังคงอยู่คู่กับผืนแผ่นดินไทยนี้ต่อไปนะครับนั่นก็คือสาระน่ารู้ในเรื่องของโนรากับมรดกทางวัฒนธรรมนะครับจากทางสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนานะครับก็ ก่อนที่จะจากกันนะครับก็ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของรายการสื่อสองท่องวัฒนธรรมของเรานะครับก็จะ ออกอากาศนะครับในวันในวันพฤหัสบดีนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ในรายการนี้ก็จะเป็นสาระเกี่ยวกับ ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะครับและงานเกี่ยวกับด้านวัฒนธรรมนะครับและปิดท้ายด้วย ช็อปชุมชนนะครับก็จะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์จากสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาและก็สินค้าจากผลิตภัณฑ์จากชุมชนต่างๆนะครับให้พี่น้องให้ท่านผู้ฟังหรือพี่น้องเนี่ยได้ ช็อปเลือกซื้อใช้หรือเป็นของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ อุดหนุนทางสถาบันแล้วไม่ใช่อุดหนุนทางสถาบันปุ๊บเนี่ยนะครับเงินจะไม่ได้ไปไหนนะครับก็กระจายให้เข้าสู่ชุมชนนะครับเพราะว่าได้นำผลิตภัณฑ์จากชุมชนเนี่ยมาช่วยขายเพื่อขยายและเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะครับ เอาละครับตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับพบกับเราใหม่นะครับอังคารสุดท้ายนะครับกับสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เข้าร่วมชุมชนวิชาการได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่วิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM88 PSUBroadcast